เพราะที่นี่หนุ่มๆมีแต่คนหล่อๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกลมแบนแทนกกกล้วยนะคะ อ่ะพี่โจ้อย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์มาอย่างเงี้ยเป็นคนหล่อๆนะ แล้วมีใครอีกที่ที่คิดว่าหล่อที่สุดอ่ะ
น่าจะพี่สาธิตอะนะคะ
โอ้พี่สาธิตหล่อที่สุดในค่ายแล้ว
จำมือ
เริ่มเริ่มคึกคืนเหรอคะ
ในห้างครับ
ตะกี้ผมเหงาอยู่กับน้องสองคนมาโอ้ย
ผมไม่อยากกลับบ้านแล้ว
ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ โอ้โห วันนี้รินมานะคะ มาห้องอัดไอ้จอนนี่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแนน สวัสดีค่ะน้องแนนน้องหงนะคะ อาจารย์รามินสวัสดีค่ะ เอาทักทายหมดทุกคนก่อนสวัสดีค่ะ น้องแทนสวัสดีค่ะ น้องมาสวัสดีค่ะโอ้เหนื่อยค่ะพี่จอนนี่ ดูแลลูกสาวนะคะ สาธิตก็อยู่ตรงนี้นะคะ พอดีเอ่อน้อง น้องแนนมาอัดเพลงนะคะ เพลง cover เนาะ เพราะว่าเมื่อนั่นก็ cover ไปเพลงเอ่อมู่กินเหล้าของค่าย Thinking Music แล้วลินก็ค่ะลินก็เลยลินว่ายังยังเศร้าไม่ถึงขีดที่ลินชอบอะนะลินอยากให้เศร้าอ้อนวอนขอร้องอะนะคิดคิดเห็นตอนเจ้าของอกหักอะนะ
อกหักแล้วค่ะช่วงนี้อกหักแล้ว
แต่ว่าที่ลินอกหักเมื่อประมาณยี่สิบสามปีที่แล้วนะคะ ก็เลยอาจารย์รามินก็มาอัดเพลงอยู่นี่ อาจารย์รามินมาอัดเพลงอยู่นี่แมันบอกคะมาอัดเพลงอะไรคะ
เอ่อ ผมมา ผมมาเล่นซื่อๆครับ ผมมารายงานตัวกับผู้จัดการใหม่
อ๋อ อ๋อมารายงานตัวกับผู้จัดการหงนะคะ รายงานตัวว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ผมรามินต้นแก้วครับ
<laughs> แล้ว เออ คุณจ๋าคุณจ๋าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ถามหาหลายๆคุณจ๋าไม่ค่อยถ่ายคลิปเลย จ้า อ๋อ นี่นะคะอาจารย์รามินก็เลยมานะคะ กับน้องหง น้องหงเชิญนั่งค่ะ น้องหงเป็นไงมั่งเนี่ย
สบายดีจ้า
พี่ เอฟ ซี ก็ถามนะว่าเจลินมาถ่ายคลิปน้องหงหน่อย มาลินมานะคะ บางวันแต่น้องหงทำงานนะคะ ลินก็ไม่อยากรบกวนเวลาทำงานของน้องนะคะ เพราะว่าต้องทำงานให้พี่จอนนี่ จะลินจะไปกวนมากเดี๋ยวเขาจะว่า โอ้ยโมโหเวลาเวลาการงานนะแนน <laughs> โอ้ยนะคะ นี่สาธิต แล้ววันนี้เป็นไงมั่งอากาศร้อนอบอ้าวไหมอีสานอีสานกับใต้ร้อนไหม
ร้อนค่ะร้อนคือตอนนี้ใต้จะหน้าฝน
อืม อ๋อใต้ฝนนะคะ ตอนนี้เนาะ ใต้จะฝนเนาะที่ก็ยังไม่เคยไปเลย
แต่ถ้าที่ที่นี่ถ้าร้อนน้ำก็ร้อนแต่ถ้าที่ใต้คือถ้าร้อนคือน้ำก็ยังเย็นอยู่ยังอาบน้ำแล้วมันเย็น
น้ำที่นี่ร้อนใช่ไหม
<laughs> ใช่
หรือว่าเราเราต้องเปิดนานๆก่อนไหมมันเป็นน้ำบาดาลนะที่นี่เนาะเราใช้น้ำบาดาลนะคะ ไอ้สาธิต นั่งข้าง นั่งข้างผู้จัดการหน่อยสิคะ พี่สาธิตนะคะ โอ้ยโทรศัพท์ก็ใหม่นะคะ โทรศัพท์ก็ใหม่ นาฬิกาตายยังไม่ซ่อมนะคะ <laughs> ลินยังไม่เอาไปซ่อมให้เลยนะคะ อืม แล้วเป็นไงมาอยู่ที่นี่ มาอยู่ที่นี่หลายวันแล้วเป็นยังไงมั่ง
ดีค่ะคือพี่ๆดูแลดีหมดเลยค่ะแล้วก็อาหารการกินนี่คือเรียบร้อย
เริ่ม อืม กินสด
กินได้
อ๋อ กินได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะอร่อย
อร่อยใช่ไหม แล้วแล้วแล้วเราได้ภาษาอีสานบ้างยัง คุยได้ยัง
ยังยังฟังไม่ค่อยได้ค่ะ
เริ่ม
<laughs> แต่พอได้บางคำ
สาธิตต้องมาสอนน้องหน่อย
สอนสอนน้องหน่อยนะคะ
ครับ
ต้องสอนน้องหน่อยนะ สาธิตเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องสอนน้องหน่อยเนาะ น้องมานะ เป็นเป็นสาวใต้มาเป็นผู้จัดการ ให้ทีมงานพี่จอนนี่นะคะ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี น้องหง เอฟ ซี น้องหงส่วนมากก็วันก่อนพี่ลงก็ เอฟ ซี น้องแนนนะคะ เอฟ ซี น้องแนนรอฟังผลงานของน้องแนนบอกเสียงดีมาก แต่ว่าวันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร มา มา มาอัดซ้ำบาง บางประโยคบางคำบางท่อนเนาะ
มาซ้ำค่ะเพราะว่าวันนี้อกหัก
พอดี
เอ้ย
อกหัก วันนั้นไม่อกหัก
วันนั้น
โอโอ
มีความรัก
โอ
วันนั้นมีความรักวันนี้อกหัก
วันนี้อกหัก
โอโอโอ
ต้องขยี้
อกหักอย่างอายนะอายบอกรักสามเศร้า
โอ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 ครับมารักพี่เลย
จบเจในสิ่งนี้
โดนโดนโดน
สาธิตก็ยังเหมือนเดิมนะคะ คารมคมคายนะคะ ค่ายจอนนี่มิวสิกคนที่คารมดีที่สุดพี่จะบอกให้นะใคร สาธิต เขาเป็นคนที่คารมดีที่สุดนะคะ เห็นกล้องเห็นอย่างนั้นแล้วจะสวัสดีไหว้สวยงามนะคะ เห็นสาวก็ไม่ได้นะคะ เข้าต้องรีบเข้าไป มือเหนียว
ตาหวานเลย
กาวมือกาวเขาเรียกมือกาวนะคะ น้องน้องแนนก็จะมีผลงานเร็วๆนี้ก็คือ เอ่อมูกินเหล่ากับ เพลงอะไรอีกเพลงหนึ่งอะ
หนังเรื่อง
หนังเรื่องเก่านะคะหนังเรื่องเก่าของเนสกาแฟนะคะ
มา cover ก่อน
ฟังอยู่สามเทื่อเพราะว่าส่วนมากก็จะฟังของค่ายกกแต้นะคะ เพราะว่าค่ายนี้สุดยอดแล้วค่ะ นักร้องสวยนะคะ
อืม
นี่
เจ้าของค่ายก็สวยหล่อ
ค่ายกกแต้นะคะ แล้วก็ค่ายพี่จอนนี่นะคะ ส่วนมากจะฟังแค่สองค่ายนี้นะคะ ไม่มีเวลาไปฟังค่ายอื่น
แล้วว่าเจ้าของช่องก็สวยเหมือนกัน
นั่ นเพิ่นเพิ่นได้โทรศัพท์ไปเพิ่นรู้จักชม
ปากหวาน
โทรศัพท์ยังใช้ได้อยู่ไหมยังต๊อกตายไปแล้วนะ โทรศัพท์ตายไปแล้วนะ สาธิตก็ยังอยู่ที่นี่นะคะ บางวันก็ก็ทำภารกิจให้พี่จอนนี่ ก็ไม่ค่อยมีเวลาไปไปถ่ายนะคะ แล้วก็ น้องหงอยากจะร้องสักเพลงไหม
คือไม่เคยร้องเพลงไม่รู้ว่าเสียงตัวเองเป็นยังไง
ไม่ร้องร้องอ่ะ ก็มีแต่ทีมงานเราร้องเล่นๆน่ะ
น่าน่าสนใจค่ะ
ไม่ ไม่ลองไม่รู้เลย
น่า
ไม่ร้องไม่ร้อง
น่าต้องลองแล้วค่ะ
พี่สาธิตแต่เขาร้องหลายเพลงแล้ว แล้วก็ขึ้นหนึ่งในมาแรงของ YouTube นะกล่องจ่อง่นะ
ใช ใช่ใช่
ต้องให้พี่เขาเป็นโปรดิวเซอร์นะ
อืมเป็นโปรดิวเซอร์ให้หนูด้วยนะคะ
ต้องโดเรมีฟาซอนนี่ช่วงไหน อันไหนขึ้น อันไหนลงพี่สาธิตเขารู้งานนะคะ เนาะ ก็จะอย่างนั้นแหละ แล้วสาธิตจะพาน้องไปเที่ยวไหนน้องหงเนี่ย
น่าสิพาหนูไปเที่ยวไหน
มีไหม คิดไว้ยัง
มีเยอะเลย
มีเยอะเลย
แต่
แต่อะไร
คนขับรถในบ้าน
ต้องรับสมัครคนขับรถแล้วแหละใช่ไหมคะ
โอ้ต้องต้องรับต่างหากนะ
ต้องรับต่างหาก
อืมเดี๋ยวต้องเดี๋ยวลินจะให้พี่จอนนี่ประกาศนะคะ รับสมัครคนขับรถหนึ่งอัตรานะคะ พาสาธิตและน้องหงเที่ยวนะ <laughs> เอาแค่นั้นนะคะ เที่ยวสักเออสักสี่ห้าวันแล้วก็ไล่ออกไปเลยค่ะ เมื่อบ้านจะไปเลยนะคะ <laughs> แล้วเออน้องแนนช่วงนี้ก็ฝึกงาน
ฝึกงานค่ะ
ฝึกถึงเดือนไหนอะคะน้องน้องแนนตอนนี้อยู่ปีไหนแล้วนะ
อยู่ปวสสองค่ะ
ปวสสองอ๋อสิจบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เรียนเรียนอะไรนะเรียนช่าง
เรียนช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์
อ๋อเทคนิคคอม ฝึกงานอยู่ที่พี่บูลฝึกถึงวันที่อะไรอะคะ
ถึงยี่สิบสองกันยา
ที่สองกันยาแล้วจบเลยไหมหรือว่าจะจะต่อ
ก็เรียนก็เรียนอีกเทอมหนึ่งแล้วก็จบค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็จะจบแล้ว จบแล้วจะไปต่อไหนคิดว่า
ต่อไหมเหรออืมหนูยังไม่ได้คิดขอให้หนูจบก่อน
อืม มีคนส่งค่าเทอมหรือยัง
ค่ะ
พี่สาธิตยินดีนะ
ส่งหนูไหมคะ
พี่สาธิตยินดีนะ
ส่ง
ส่ง
ส่ง แย่ แย่ส่งเดือนไหน
เดือนเท่าไหร่
เดือนเท่าไหร่
เออ ระบุมาเลย
เดือนนี้
เออจะได้ส่งเดือนเท่าไหร่โอ้โห พี่สาธิตมีมีแรงส่งเท่าไหร่ส่งมาเลยน้องไม่ว่า เพราะว่าน้องก็มีเพื่อนเยอะแยะ อย่างน้องเก๋น้องอะไรก็อีกหลายคนนะคะ นะพี่สาธิต ให้พี่สาธิตเตรียมไปถามราคาควายก่อนเพราะว่าตอนนี้เหลืออยู่สี่ห้าตัว
เดี๋ยวไปขายกัน
ไม่ขายควายนะคะ ส่วนน้องหงอยู่นี่ก็สบายใจดีนะคะ สบายใจดีก็
สบายใจดีค่ะ
พี่ๆทีมงานส่วนมากก็ผู้ชายนะคะ ทีมงานส่วนมากจะเป็นผู้ชายสวยที่สุดแล้วก็เขาก็จะเอาใจเอ็นดูนะคะลินรู้เพราะว่าลินเคยฝึกงานตอนลินฝึกงานตอนสมัยเรียนอะไปฝึกงานกับเพื่อนผู้ชายสามคนลินจะเป็นคนที่อื้อหือสวยมากนะ
สวยที่สุดในค่าย
<laughs> เพื่อนๆจะเอาใจนะคะ ดีมากนะความรู้สึกแบบนี้เราต้องอยู่นานๆนะคะ เราไม่รับสมัครพนักงานอีกนะคะ ที่ฟาร์มสเตย์นะคะ เพราะว่าเราจะสวยคนเดียวนะน้องหงเนาะ <laughs> แล้วตอนกลางคืนได้มาอันนี้กับพี่ๆเขาไหม
ไม่ไม่มีคืนไหนที่ได้นอนเร็วค่ะ
ได้ไหมอ๋อ ก็มานั่งกินนั่งอะไรกับพี่ๆเนาะ
ใช่ค่ะมานอนมานั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่เนี่ยค่ะ
สาธิตนี่เฝ้าน้องตลอดใช่ไหมเนี่ย
อืมใช่
อะ
มึงกินเป้าจนฮอดตีดีเลย
เฝ้าจนทอดตีสี่เลยนะคะ สาธิต <laughs> ดีแล้วสาธิต สาธิตเป็นพี่ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ต้องเป็นสุภาพบุรุษนะคะ เพราะว่าน้องๆก็มีแต่ผู้ชายให้พี่สาธิตเป็นบอดี้การ์ด นะคะ เป็นบอดี้การ์ดเป็นมือขวานะคะ มือมือซ้ายให้ใครเป็นบอดี้การ์ด เพราะที่นี่หนุ่มๆมีแต่คนหล่อๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกลมแบนแทนกกกล้วยนะคะ อาพี่โจ้อย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์มาอย่างเงี้ยเป็นคนหล่อๆนะ แล้วมีใครอีกที่ที่คิดว่าหล่อที่สุดอะ
น่าจะพี่สาธิตอะนะคะ
โอ้พี่สาธิตหล่อที่สุดในค่ายแล้ว
จับมือโอ้
จ๋า
ถูกใจ ถูกใจ
พี่สาธิตหล่อสุดแล้วนะคะ อืมนะคะ ถูกใจนะคะ เห็นไหมในเสื้อแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะพี่สาธิต รู้สึกสีสันสดใสมาก น้องหงก็เริ่มสนิทสนมกับทีมงานแล้วค่ะ ก็
ค่ะ
เดี๋ยวลินจะพยายามมามาถ่ายน้องเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ลูกสาวลินปิดเทอมแล้วก็เรียนออนไลน์นะคะ ต้องเข้าใจว่าลินเนี่ย พี่พี่ไม่รู้จะสอนลูกยังไงอ่ะมันเหมือนว่าเราไม่ได้เรียนหนังสือมานานแล้วระบบการศึกษามันก็บ่คือเก่านะคะอาจจะออกนอกเรื่องไปนิดนึงนะคะลินเครียดมากเลย <laughs> เครียดมากเลยเดี๋ยวจ้างสาธิตให้เป็นพี่เลี้ยงแก้มหอมดีกว่า รับจ็อบไหม สอน
ตอน
พี่จ้าง
ตอน
สอนแก้มหอมนี่ละเรียนป ห้านี่ละพี่จ้าง จะบอกเดือนเท่าไหร่ว่ามาปวดหัวมากเลยนะคะ ตั้งแต่เดี๋ยวลินก็ขอให้ติดตามเพลงน้องแนนนะคะวันนี้ก็มา cover ก็มีอาจารย์ละมิ้นมามาช่วยดูให้นะคะส่วนน้องหงก็อยู่นี่แหละเดี๋ยวลินจะมาถ่ายเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่า เอฟ ซี ถามหา
ค่ะ
ค่ะให้ให้ให้น้องหงฝากฝากอะไรถึง เอฟ ซี ที่แบบว่าทักทักถามมา
ก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ คือตั้งแต่ผมมาวันแรกจนถึงวันนี้คือ เอฟ ซี หงเยอะมากถามถึงหงเยอะมากยังไงก็เป็นกำลังใจให้หงด้วยนะคะ
เออเฟซบุ๊กน้องหงเฟซอะไรคะเผื่อ เอฟ ซี เข้าไปติดตาม
Facebook ส่วนตัวหรือว่าอะไร
อันนี้นะคะ
Facebook ส่วนตัวใช่ไหมคะ
อ่ะแล้วค่ะ
หงปิยวัน
เอาเอาเอาเพจก็ได้หรือว่าจะให้ใครติดตามตรงไหนก็ได้ค่ะ
เพจ ค่ะติดตามทาง Facebook ส่วนตัวคือทางหงปิยวันค่ะภาษาอังกฤษถ้าเป็นทางแฟนเพจก็ชื่อว่าโอ้ชื่อยาวมากเลยขอขอดูแป๊บนึงนะคะ
อะไรหนุ่มๆอะไรนะหนุ่มๆนั่นน่ะยังอยู่นะคะ เอฟ ซี ถามหาอยู่ทั้งทีมม่อนพี่โอเล่
ก็ เพจนะคะ ชื่อว่าน้องหงสาวใต้แดนนาราจอนนี่มิวสิกค่ะ
น้องหงสาวใต้แดนนรา
ค่ะจอนนี่มิวสิก
จอนนี่มิวสิกนะคะเพจนะคะเข้าไปติดตามได้นะคะส่วนน้องแนนก็แนนพนิดาแมนบอ
ใช่ค่ะ
อืมนะคะก็อย่าลืมให้กำลังใจนะคะแล้วก็เพลงของน้องแนนนะคะตอนนี้ก็ห้าแสนวิวแล้วเพลงเอ่อเมื่อนี้ปีกลายนะคะก็มีครูเบียร์นะคะกับในเงินนะคะเอาบ่แม่น <laughs> ครูเบียร์กับซองดูฮีนะคะเป็นพระเอกนางเอกนะคะแต่อาจจะมีภาคต่อเนาะ ไม่แน่นะคะก็ดูโปรเจกต์ก่อนนะคะดูดูในห้างก่อนนะคะในห้างยังต๊อกว่าจะมีที่นาอีกเยอะไหมคะจะมาขายทำ <laughs> ส่วนสาธิตตอนนี้มีติดต่อได้ทางไหนคะสาธิตคะ สาติดต่อติดติดต่อสาธิตได้ทางไหน
เฟซผมชื่อ รักเดียวนะครับ
จวดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นซีอันนี้ไว้ให้เด้อเดี๋ยวลิ้นซีเขียนไว้ให้นะคะแล้วอาจารย์รามินล่ะคะติดตามอาจารย์รามินได้ที่ไหนคะ
อะไรนะครับ
ติดตามโอ้ยใกล้แท้ทำไมไปใกล้ผู้จัดการขนาดนั้นเห็นไหมเขามีบริการอยู่นั่นน่ะ
เราไม่กลับบ้านกลับช่องเลยนะ
ทำไมเนี่ยมาเดินวนๆเวียนๆเนี่ยเห็นน้องแนนกับน้องหงมาเนี่ยเห็นไหมนี่นี่สาวอีสานกับสาวใต้นะเนี่ยสวยนะ ก็ติดตามอาจารย์รามินนะคะที่สีไฮเอาใจแต่ใจ
อ่ะ มาเจ็บ
เอาแค่เอาแค่ท่อนเดียวนะคะ
เหนื่อย
เอาแค่ท่อนเดียวก็พอนะไปทำอะไรมา
หอบอะไร
อ่า
หอบเนี่ย
ติดตาม ได้ที่นราธิวาส
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ติดตามใครได้ที่นราธิวาส
ผมจะไปอยู่ที่นั่นไง
โอ้โห โอ้ยนะคะ ทีมงานเรานะคะกับมวลมวลเฮฮากันให้เกาค่ะ แล้ววันนี้ทำอะไรกินข้าวกันเนี่ย พี่กวางทำอะไรให้กินเนี่ยเย็นเนี้ย
หมูสับผัดกะปิ
แสดงว่าไปสำรวจมาแล้วมันบอกอาจารย์ไหม เรียบร้อย <laughs> โอ้ทำไมกับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆนะ น้องหงได้กินส้มตำไหมยัง
เห็นแล้วค่ะ แต่มีแต่พริกไม่กล้ากิน
อ๋อ
เผ็ด
แต่ว่าน้องแนนกินเผ็ด แนนกินเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาให้ของร้านของพี่ข้างๆเขาเอ่อพี่ที่สนิทกันนะเขาทำอร่อยนะคะ เดี๋ยวซื้อมาฝากน้องหงนะคะ เอาคลิปนี้นะคะ ลินก็เอามาให้ดูไม่สั้นไม่ยาวมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันก็อาจจะมีพูดภาษาไทยตกภาษาลาวด้วยค่ะเด้อเพราะว่าก็ไม่รู้จะพูด <laughs> มันไม่ค่อยได้เว้าเข้าใจไหมคะทีมงานก็มีแต่อีสานนะคะ ส่วนน้องหงก็เดี๋ยวให้พี่สาธิตฝึกภาษาให้แล้วกันเนาะ
แก้ว
สำหรับคลิปนี้ลินก็ลาไปสนิทเด้อค่ะเด้อฝากน้องๆทีมงานทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
คนเคยห่วมสู้
โอ้เด ไม่ได้
ไปหนึ่งสองสามไป
โอเด ไม่ได้
น้องหงนะคะน้องหงลอง ต้องเอาเป็นท่อนของผู้หญิงไง
มีมีมี
โอ้เดพี่ชายเอ่ยคนเคยห่วมสู้ยอดพระทู
โอเดอีลาเอออะไรนะ
โอ้
พอเถอะ
พอไม่พอ